ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
อ่ะอ่ะ
กล้องนี้นะคะคุณแม่ค่ะสวยมากคุณแม่ค่ะ
ครึ่งหน่อยครับ
โอ้ยเบียร์ข้างบนนี่เนี่ยมีเหนือกว่าอีกนี่
อืมอืมสามครึ่ง
ตรงนี้ด้วยนะครับทางนี้ด้วยนะครับ ของของล่างนี้นะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ ยังยัง
อ๋อ ขอบคุณครับ
อ่านับไหมนับไหม นับไหม
แค่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองรอบนะซ้อมซ้อมก่อนซ้อม
ซ้อม
ช่วยนับหน่อยช่วยนับหน่อย
ปลื้มใจแล้วมันก็เกินฝันว่าวันนี้จะเกิดขึ้นจริงๆในวันที่ความรักของคนทุกคนดีกว่าความรักของคนทุกคนได้รับการยอมรับว่ามีคุณค่าเท่าเทียมกัน
จริงๆมันเกินมันเกินที่เราจะจินตนาการไปเลยครับว่า เอ่อมันจะมีวันนี้จริงๆมันจะมีวันที่เราได้ จดปากกาลงในใบทะเบียนสมรส กับ คนที่เรารักซึ่งเป็นเพศเดียวกันนะครับ
โอ้
จะร้องไห้
น้ำตาซึมน้ำตาไหลออกมาเลยแล้วก็แล้วก็รู้สึก รู้สึกมันแบบเฮ้ยนี่เราฝันอยู่ใช่ไหมวันที่เราได้มาจดทะเบียนเป็นคู่สมรสกันจริงๆมันเกิดขึ้นแล้วในวันนี้ที่ประเทศไทยด้วย
เมื่อคืนยังคุยกันอยู่เลยว่าไม่ตื่นเต้นแบบโอ้ยชิลไม่ไม่มีอะไรหรอกไม่ตื่นเต้นแต่พอเอาจริงๆแล้วตั้งแต่ที่นั่งตรงเคาน์เตอร์แล้วอะครับ
ใช่
คือใจมันเต้นตึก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 เลยนะครับแล้วก็แล้วก็เหมือนมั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 น flashback ไปว่า วันนี้แหละคือวันที่เราต่อสู้กันมาวันนี้แหละคือวันที่ประชาชนไทยทุกคนรอคอยวันนี้แหละคือวันที่ทุกคนจะได้เห็นว่า เรามีสิทธิ์เหมือนกับมนุษย์ทุกๆคน
เตรียมบัตรประชาชนครับทะเบียนบ้านเอาติดมาก็ดีครับแล้วก็พยานสองคนครับบัตรประชาชนของพยานทั้งคู่ แล้วก็ความรัก เราก็ใช้ชีวิต คู่ต่อกันไปอย่างใช้คำว่ามั่นคงแล้วก็ปลอดภัย ผมเปรียบเสมอว่า ทะเบียนสมรสใบนี้เหมือนเข็มขัดนิรภัยเวลาเรานั่งรถ เราเพิ่งได้รับอนุญาตให้คาดเข็มขัดนิรภัยนี้ได้ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ใช้มันไหมในอนาคตเราอาจจะเกิดจนตายไปลงจากรถคันนี้ไปโดยที่ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้แต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราต้องการใช้มันเราก็อุ่นใจว่าเราได้มีสิ่งที่คอยช่วยเหลือเราอยู่ประคับประคองอยู่ด้วยกฎหมายเนี่ย
ถามว่าไม่มีกฎหมายเรารักกันได้ไหมเรารักกันได้นะครับแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าไม่มีกฎหมายมาคอยโอบอุ้มมารองรับเรา อันดับแรกเลยนะครับผมกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับก็คุ้มครอง สวัสดิการนะครับโดยเฉพาะสวัสดิการทางการแพทย์ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับผมสำหรับคนที่คนที่เป็นคู่สมรสกันแล้วแล้วก็อยากจะเข้าถึงสวัสดิการทางการแพทย์นะครับอันนี้ถือได้ว่าเป็นเป็นเป็นหลักที่สำคัญมากเลยนะครับอันดับสองก็อาจจะเป็นเรื่องมรดกนะครับเรื่องการทำธุรกิจร่วมกันทำธุรกรรมร่วมกันนะครับ
เอ่อจะมีเรื่อง รับบุตรบุญธรรมนะครับที่มันเป็นการสร้างครอบครัวให้เติบโตไปอย่างอย่างสมบูรณ์นะครับวันหนึ่งเราอาจจะมีพอชอาร์มน้อยๆวิ่งไปวิ่งมาก็ได้ รักนะครับ <laughs> แล้วก็แล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาแล้วก็ ทำให้ภาพที่สวยที่สุดที่เราคุยกันไว้ได้เกิดขึ้นจริงๆก็คืออยู่กันไป จนกลายเป็นคนชราไปด้วยกัน
ครับก็อยากบอกพี่พอชว่ารักพี่พอชเหมือนกันแล้วก็ ก็จะอยู่ข้างๆไปจน วันนั้นที่เรา ที่เราที่เราวางไว้อะที่เราฝันไว้ก็จะอยู่ข้างๆไปตลอด